สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีพระผงของขวัญวัดปากน้ำ กรุงเทพมหานครนะฮะ รุ่น 4 มาให้ชมกันนะครับ สำหรับพระผงของขวัญรุ่น 4 นี้เองเนี่ยก็จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2514 นะครับ ซึ่งเป็น พระผงของขวัญที่ ไม่ทันหลวงพ่อสดนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะฮะ แต่ว่า ในรุ่นนี้เองเนี่ย ทางลูกศิษย์ของหลวงพ่อสดนะฮะ ก็ได้ รวบรวม มวลสารรวมถึง พระผงของขวัญรุ่น 1 รุ่นถึงรุ่น 3เนี่ยที่ชำรุดแตกหักเนี่ย นำมาบดแล้วก็ ผสมเข้าเป็นมวลสารของพระรุ่นนี้นะครับ สำหรับ พระผงของขวัญรุ่น 4 องค์นี้เป็นเนื้อผงพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ เรามาพิจารณา การเป็นพระแท้กันว่า เป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเราหยิบองค์พระขึ้นมานะครับ เราสิ่งแรกเลยที่เราจะต้อง พิจารณาก็คือพิมพ์ทรง นะครับ ให้เพื่อนๆจำพิมพ์ทรง เป็นหลัก นะครับ ให้เพื่อนๆจดจำพิมพ์ทรงลักษณะของนิ้วมือนะฮะ ลักษณะของใบหน้า แล้วก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถนำไปพิจารณาได้ก็คือ เพื่อนๆจะเห็นเม็ดไข่ปลา ขอโทษนะครับ ค่อนข้างจะซูมยากนะฮะพระเนื้อผงสีขาวเห็นเม็ดไข่ปลา อยู่ใต้ นิ้วมือองค์พระ บริเวณหน้าตักนะฮะเพื่อนๆจดจำตรงนี้เป็นจุดสังเกตไปได้นะครับ และ สำหรับรุ่นนี้มีปลอมนะครับ มีปลอม ค่อนข้างเยอะแต่ว่าของปลอมก็ สามารถแยกแยะ ได้ง่ายนะฮะเนื่องจากว่า ลักษณะของเนื้อพระเนี่ย ของปลอมเนี่ย จะไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับของปลอมเนี่ย จะมีลักษณะเรียบแน่นตึงไปเลยนะฮะ จะไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนอย่างของแท้นะครับให้เพื่อนๆจดจำลักษณะของ เนื้อองค์พระไว้ ให้ดีนะครับ ก็จะมือถ้าเราส่องกล้องลงไปเนี่ยก็จะเห็นมวลสารนะฮะไม่ใช่เนื้อปูนขาวล้วนๆและอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆจดจำก็คือเส้นเพื่อนๆเห็นเส้นตรงกลางใช่ไหมครับ เห็นเส้นตรงกลางบริเวณปลายยอดสามเหลี่ยมเนี่ย ที่เป็นเนื้อลักษณะเหมือนเนื้อเกินเส้นตรงๆนะฮะเส้นตรงๆนะครับ ฮะตรงนี้ก็เป็นจุดพิจารณาความ เป็นพระแท้ ได้อีกจุดหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งนะฮะการกดพิมพ์ลักษณะการกดพิมพ์พระเนื้อผงเนี่ยธรรมชาติเลยจะต้องมี เนื้อปิ้นเนื้อเกิน เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับบริเวณขอบเนี่ย เป็นเนื้อปิ้น นะฮะถ้าของเก๊เนี่ยตั้งใจทำจะไม่เหมือนและของเก๊ส่วนใหญ่ที่เห็นมาเนี่ยจะเรียบไปหมดนะครับจะไม่มีเนื้อเกินเนื้อปิ้น ที่เกิดจากการกดพิมพ์แบบนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆเจอ ลักษณะแบบนี้ก็ 80% ของแท้นะครับ นั่นแหละครับ วันนี้ผมก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ